พีทแคมองษา ฉายา พระก็เตชะพาโล แล้วก็อายุ 68 ก็มาอเมริกาก็เกือบ 40 ปีแล้ว เข้าวัดก็ โยมแฟนก็แนะนำมา แล้วก็ แม่ก็พาเข้าวัดตั้งแต่ไม่บวชนับไม่ได้แล้วประมาณเกือบ 6 7 หรือ 10 แล้วมั้ง
เอาเกือบ10แล้ว
บวชในโครงการเนี้ย
บวชพระบวชเณรก็ที่นี่หมดเลย
ที่นี่ก็นั่งสมาธิก็ happy อ่ะ
ดีขึ้น
เนี่ยดีขึ้น
อ่า
ก็จิตก็ว่างขึ้น แล้วก็สำรวมมากขึ้น
อ๋อ สำรวมมากขึ้น
เพราะเป็นคนพูดแบบที่ว่าล้อเล่นอยู่เรื่อยๆ
อ๋อ
ก็สำรวมก็
มีสติ
มีสติเพิ่มขึ้น ที่นี่ดีดีอย่างเพราะว่าวัดนี้ก็ organize ดี เพราะว่าการจัดตั้ง ดีมาก
อืม
ทุกอย่างนี้เยี่ยม
เยี่ยม
ทุกการกีการยุนทุกอย่างแหละเยี่ยม ก็เอาไอ้ความรู้ที่นี่ก็ได้นั่งสมาธิใช่ไหมแล้วก็สำรวมมากขึ้น
โอเค
ก็เลยไปใช้ ก็ถ้าปีหน้ามี เพราะว่าหายไปตั้งหลายหลายปีแล้วนะ
อ่า
ถ้าปีหน้ามีก็อยากจะชวนเพื่อนเพื่อนอะไรมา
โอเค
เพราะว่า นั่งสมาธิแล้วถ้าคนไหนไม่นั่งก็ไม่รู้
อ่า
เนี่ย ถ้าเราพูดไปเขาก็หาว่าเรา บ้าหรือโกหกอย่างนั้นเนี่ย ให้เขามาลองนั่งแล้วเดี๋ยวเขาจะติดใจ
เคยมีประสบการณ์
สมัยก่อนๆนั่งก็ ติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่ว่ามันก็ ขึ้นอยู่กับส่วนบุคคล แล้วก็บางครั้งก็ เหมือนตัวเราเบลอเบล่าเหมือนตัวขยายขึ้น
อืม
แล้วก็เห็นแสงโน้นแสงนี้ เริ่มแรกๆก็เห็นแบบต้นไม้เป็นกะโหลกกะเหลิกไปเข้าในถ้ำไป
อืมอืม
จิตก็ลอยไปลอยก็กลัวก็หยุดก็ตกลงมา แล้วก็ตัวครั้งก็เบาบางครั้งก็เหมือนดิ่งลงเหวเงี้ย
อืม
เหมือนลงไปลงไปลึกๆใจหายวูบเงี้ย
อ่า
แล้วบางครั้งก็ floating ไปเลย เบา
อืม
สบาย พอสบายแล้วติดใจแล้วตอนนี้อยากจะได้ อยากจะนั่งเรื่อยๆเรื่อยๆไป
โอ้
ถึงว่าบวชทุกๆปีอ่ะ แล้วนั่งนั่งนั่งไปแล้วมัน มีความสุขอ่ะ
อืม
อยากจะนั่งอีก สาธุสาธุ